หลังจากตื่นเช้ามานะครับ เขียวก็จะเดินทางนะครับ ไปทำงาน หลังจากอาบน้ำล้างหน้าอะไรเสร็จนะครับ เตรียมตัวไปทำงาน ก็ที่ทำงานก็ไม่ได้ไกลมาก ก็อยู่ใกล้ๆ กันนะครับ เป็นร้านชาบูแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับ เป็นร้านดัง ลูกค้าเยอะมากแต่ละวัน ไม่เว้นวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับทุกคน วันธรรมดาก็เยอะมาก ลูกค้านี่เรียงคิวกันเข้าเลยแต่ละวันนะ ลูกค้าเยอะ เยอะจริง แบบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย แต่ก็เจ้านายก็ใจดีมาก เจ้านายเขาก็เห็นใจลูกน้อง เงินเขาก็ให้แบบ สำหรับผมนะ โอเค โอเคกว่าที่อื่นที่เคยอยู่มา พูดง่ายๆ มาทำงานที่ไทยก็คล้ายๆ บ้านเรานั่นแหละ คนลาวคนไทย การอยู่การกินคล้ายๆ กัน มีความแตกต่างกันนิดหน่อย เนี่ยเห็นไหม ข้างทางจะมีร้านค้า มีร้านขายเสื้อผ้า ขายรองเท้า ขายกับข้าวเต็มเลยนะครับทุกคน อันนี้คือซอยของซอยอีกนะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นซอยเล็กอีกซอยหนึ่ง คือมันเป็นตัวเมืองน่ะ มันเป็นตัวเมือง มันมีตึก มีอะไรสูงเยอะ มันก็เลยแบบคนขายของก็เยอะ คนเยอะ มาทำงานที่ไทยนะครับ ก็เขียวมาไทยก็มาก่อนโควิดเนาะ มาก็เจอโควิด เจอปัญหาอะไรหลายๆ อย่าง โดนโกง โดนอะไรบ้างเยอะมาก แต่ก็ผ่านมาได้ทุกวันนี้ก็ถือว่าโชคดีหนักหนาเหลือเกิน คือที่ผ่านมาเนาะ พ่อแม่ทางบ้าน แม่ทางบ้าน คนทางบ้านอาจจะคิดว่ามาทำงานที่ไทยไม่ลำบาก สะดวกสบาย แต่ที่จริงมันไม่ใช่ ถ้าเราไม่อดไม่ทนจริงมันก็อยู่ยากเหมือนกันนะ มันก็ลำบาก มาแรกๆ นี่ลำบากมาก ไม่มีเงินไม่มีอะไร เรามาไทยเราต้องทำเอกสาร ทำนู่นทำนี่นะทุกคน มันไม่ใช่ง่ายๆ นะ มันต้องใช้ระยะเวลา มาแรกๆ นะไม่มีเงินหรอก นอกจากว่าอยู่เป็นปี 2 ปีอะไรประมาณเนี้ย ถ้าไม่มีภาระก็มีเงิน แต่เขียวนะมีภาระนะครับ มีภาระทางบ้าน ต้องดูแลแม่ดูแลน้อง ก็สู้ไป มาไทยก็แทบไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก มันคล้ายๆ บ้านเราอะ แต่มันจะมีแตกต่างกันนิดๆ หน่อยๆ การกินการอยู่ก็ปรับตัวนิดๆ หน่อยๆ เนี่ยถึงร้านแล้วทุกคน ใกล้จะถึงร้านละ อีกแป๊บหนึ่งก็ถึงร้านแล้ว ร้านไม่ได้ไกลนะ ใกล้ๆ เดินประมาณ 3 หา 5 นาทีประมาณนี้แหละ เดินก็แป๊บเดียวถึง ใครอยู่แถวสาทรกรุงเทพนะครับ แถวเนี้ย แชทมาคุย แชทมาเล่นได้นะ ว่างๆ ก็มาเล่นได้ ใกล้ๆ กันนะครับทุกคน คนลาวนำกัน ก็มาคุยกันได้นะครับ ไม่อีโก้นะ เป็นกันเอง ไม่หยิ่ง ไม่อะไร เข้างานตอนเช้าถามว่ากินอะไรรองท้องไหม ไม่ได้กินนะครับทุกคน กว่าจะได้กินข้าวแต่ละวันนะ ข้าวเช้าอ่ะ เที่ยงวัน บ่ายโมงนะ แต่ละวันอ่ะ กว่าจะได้กินข้าวนะทุกคน ก็ไปนี่ก็ทำงานเลย ถามว่าในตัวกรุงเทพนี่เขียวไปมาหมดแล้วหรือยัง ยังนะครับทุกคน คือเนี่ยถึงร้านแล้วทุกคน ถึงแล้ว มีสองชั้นนะครับ มีชั้น 1 กับชั้น 2 แต่ว่าเขียวน่ะทำงานอยู่ที่ชั้น 2 คือสไลด์เนื้อนะครับทุกคน ก็อย่างนี้แหละ ชีวิตคนทำงาน เดินขึ้นเดินลงทั้งวันนะครับ ถ้าใครเสิร์ฟ แต่เขียวก็เสิร์ฟบ้าง ส่วนมากก็เสิร์ฟเนื้อแหละ เพราะว่าสไลด์เนื้อเนาะ